สรุปบ่พอ
รูปแล้ว
ค่ะ สรุปแล้วอีพ่อว่า
สุดท้ายแล้วบาดนี้มีแต่
โค้งสุดท้าย
ซื้อก็ซื้อไปเลย
อ๋อซื้อกับซื้อไปเลยแมันบ่พ่อ
เออซื้อไปเลยซื้อไปโลดคันมัก
ตัวเลขมีหลายตัวหลายชุดนี่
มักตัวใด
มันเป็นจังไดมันแยกบ่คือมันจังไดพ่อ
มันมันแยกออกเพื่อนแล้วหนึ่งลางลางบนไปเลยนะ
อ๋อบนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่างไปเลยแมันบ่ค่ะ
ลางก็เป็นลาง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังค์พารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเดินทางมาที่บ้านของพ่อชัยนะคะ
อันนี้ข้างบนผมก่อนพอ
ในข้างบน
จับคู่ไม่ได้พอเลขเด่น
อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆค่ะ
อืมเป็น มีสามตัวด้วยกัน มีศูนย์มีหกมีเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
อ่ามี มีศูนย์มีหกมีเจ็ด
จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าว่าดีว่าดี
อ่ะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
อ่าหกตาย
ครับ
โค้งสุดท้ายนะคะของพ่อ
มีเจ็ด
ศูนย์
ชัยค่ะ
หกเจ็ดนะครับ
หกเจ็ด
เลขเด่นนะครับ ซ้ายวิ่งซ้ายรูดนะครับ
แต่ว่า เล่นหกตัวเดียว
วงกลมเลขหกครับ
วงกลมหกเลย
มันเป็นแนวทางบนนะครับ
หน้าตั้งบนนั่นนะ
ครับ
เอามือนี่ให้ลางลำน้ำมันมีอยู่สี่คู่
ครับ
จักมันที่เขาว่าเขาก็ว่ามันแม่นอยู่ดอกว่า
อืมตามสถิตินี่แม่นเนาะพ่อเนาะ
จับได้ไหม แม่นบัดมาเอาแต่เอาที่จริงมันนั่น
เขาเขาหรือบอก็ต้องรอรุ่นจังสีเนาะค่ะเนาะ
อ่ารอรุ่น รอรุ่นรอรุ่น
อ่าเฮ็ดแนวทางให้เบิงนะคะท่านผู้ชม
อ่ะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
เลขสามตัว
จักชุดพอ
เลขสามตัวเมื่อนั้นให้ไปจักชุดไปจักไปจักสามชุดสามชุดสามชุด
สามชุดบ่ครับ อ่ะ ตัวอย่างข้างในพอ
ไอ้เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งนะครับ
เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามหนึ่ง
มันเป็นแนวทางบท
สี่สามเจ็ดสี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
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 หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก สองตัวมีอยู่ครับ
สองตัวเอาอันนั้นมันผันบ่ตรงกันนะ
ครับ
เลขสามตัวมันได้จั่งซี้กันนั่นก็ตัดหางเอา
อ๋อ
อันนั้นแต่
อาจเป็นสามหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หกไปเลยวะ
ไปจั่งซี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันเป็นเป็นอันนี้มันมามันต่างหากเด้
ครับ ครับ
มันหกคู่จับจับคู่ชุดบนหกคู่
ชุดบนเนี่ยบอกครับ อ่ะ คู่แรกก็มาเลยครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เออสามเจ็ดแล้วก็เก้าหก
เก้าหก
มันมีจะคู่หรือว่านะ
สี่ครับ
สี่เอาเอาศูนย์หกเอาแปดหก
แปดหก
สี่เอาสี่คู่ที่จริงมันหกคู่เนาะ
อันนี้ในห้านะครับ
สามเจ็ดเอาหรอสามเจ็ด
สามเจ็ดอะไรครับศูนย์หกศูนย์เจ็ดสามเจ็ด
เก้าหก
เก้าหกแปดหกเหลือชุดหนึ่งครับ
มัน มันมีหกเนาะเหลือชุดหนึ่งศูนย์หา
อ๋อศูนย์ห้าอืมตรงกับเด็กเด่น เด็กเด่นมีศูนย์มีหกมีเจ็ดนะครับ
อ่า
นะ
มามันสิเดินนั่น
หกชุดนะพอเนาะ
หกชุด
ครับบันนี้กลับไปต่อแนวทางหลังเอ้าพ่อสามตัวเนี่ยพ่อมักตัวใดอะไรแนวทางบนนี่ครับ ที่พ่อวงกลมให้
สามตาตัวดีมันก็คือหนึ่งศูนย์หกนะ
หนึ่งศูนย์หกนะครับ เพื่อ FC บรรทุนหน่อยนะครับให้เอาตัวนี้ด้วยครับเลยครับ
เอาเอาเอาตัวเดียวไปเลยอันตัวนี้
อ่ะสองตัวก็ตัดศูนย์หกไปนะครับ
เอาตัวเดียวไปเลย ตัวก็ได้มากก็ใส่ศูนย์หกตัวพุ่นมันมาล่ะ
ครับ มันจะตรงพอดีนะครับเนาะ
ลองมาดิ
เตยลอง
เลขล่าง
ครับอ่ะแนวทางล่างนะครับ
ว่าที่ให้แต่อันล่างอย่างเดียว มัน
ครับ
เอาบนเขาไปเลย
ครับ
ล่างศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สามศูนย์สี่จักชุดก็พอ
สี่เลขตัวนี้บ่บ่ให้ดอกมันบ่เป็นตาออกกด
ตัวใดพ่อ
นี่แหละ แต่ว่าให้ไปเมื่อนั้นเนาะ
หายไปแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออเมื่อเมื่อไปแล้วเนาะมันมันมีติดไหม
อ่ะ
อ้า
ถือว่าคงเป็นโคงสุดท้ายนะครับก็มาสรุป
เอก็ สิบสามสิบสี่
หนึ่งสามหนึ่งสี่
แม่นหนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่ง
อันนี้เป็นแนวทางล่างนะครับ
หนึ่งสามหนึ่งสี่
ในทางล่าง
ล่างอย่างเดียวนะครับ
บนเป็นบน
เด็กเด่นเนี่ยพ่อ
ล่างเป็นล่างนะคะ
อืม
เด่นศูนย์ป่ะ
ศูนย์กับหนึ่งตัวนี้
ครับ
ล่างเด้
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
เด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับ
ล่าง
สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่างอย่างเดียวอันนี้
ศูนย์กับหนึ่งนะครับ
บ่มีบนแปลเลย
อ่ะ
ศูนย์สามไอ้ศูนย์สามแล้วสิบสี่เหลือวง
ให้วงกลมศูนย์สามกับหนึ่งสี่นะครับ
อ่าแล้วหนึ่งหนึ่งสี่นี่นี่นั่นเหลือล่าง
ครับหน่อยๆแคนๆอ่ะสำหรับแนวทางบนนะครับ
ก็ว่าได้ ยิ่งตัวเดียวนี่แหละมันมันเอาไปสองตัวเลย
ครับ
มันมันนั่นโพด
ค่ะ
ภาษีจำกัดพร้อมนะครับ
นะครับตัวนี้ว่าเอาดอกแต่ว่าลงไปแล้วเหรอวะมื้อน่ะ
ได้ลงไปแล้วเนาะแต่ว่าคันไผได้เบิ่งคลิปแรกก็ว่าสิมีอยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้ได้ตัด ตัดออกไว้คันไผอยากกันไว้ก็ได้
ตัดออก ก็กันก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขตัวนี้ไปครับนะมันมีอยู่
ถือถือว่าคุณพ่อสรุปให้โค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ
แม่นแม่นเอาส่ำนี้ล่ะ
ปกติมันจะเป็นเลขออกยากเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันเป็นเลขออกยากแต่ว่าเลยบ่อยากจับให้นะตอน
มันเลขออกยาก เพราะ
อืม
มีเดะ
แต่ว่าร้อยวันพันปีมันจังสิมาเนาะ
เฮ็ดสุใดมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดออกมาหาได้ก็มีแต่นี้แหละ
ครับ
มันมัน มันคาใจญ้อนว่ามันบ่เคยออก
ครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับแนวทางสามตัวคุณพ่อชัยให้สามชุดเจ็ดสามหนึ่งสี่สามเจ็ดและ
ตัวนี้ก็ได้อยู่นี่ สามตัวให้ หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกนะครับ
ศูนย์หก
ตัววงกลมนะครับ ตัวเน้นนะครับหนึ่งศูนย์หกนะครับ
คันเก่งทั้งจับใส่เก่งจับใส่สามตัวนี่ก็ได้
จับใจศูนย์หกเจ็ด
จับใส่ศูนย์หก
อ๋อ
นี่บ่
ศูนย์หกเนี่ยนี่
ตัวเด่นนี่บ่ครับ
ตัวเด่นนี่
อ่ะผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่ศูนย์ใส่หกใส่เจ็ดใดนะครับ
ตัวเด็ดตัวดีจับใส่เลย แม่นแม่น
ผู้ใดมัก
ใส่
อาจจะมักหากะศูนย์หาสิเนาะพอเนาะ
ใส่ใส่ศูนย์มัก ศูนย์ก็ได้ก็ได้
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับผู้ใดมักแปดกับศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ แต่คุณพอใช้บรรจับให้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับสามเจ็ดเก้าหกและแปดหกนะครับสำหรับแนวทางสองตัว แนวทางบนนะครับโดยสองตัวนะครับ
ข้างบน หลายแน่เลือกเอา
ครับ
พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งว่ามันเป็นคือของเจ้าของบ่คันลางเทื่อคือของเจ้าของบ่ถูกก็มีเดะ
ครับ
ของเจ้าของบ่ถูกมันก็มีคันว่าคือลางเทื่อหวา
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับเดี๋ยวทาเลขของพอใช่นะแตกจะแตกสามตัวเลยนะครับ จะเขาสามตัวตรง
มันอยากมันอยากเอาอยู่เดะ
หลายงวดนะพอเนาะเขาสามตัวตรง
มันมันหลายงวดมาแล้วแต่ว่ามันเฮ็ดได้อันหนึ่งมัน
ครับ
เลขอันคันมันเข้าตัวเดียวแหม
ครับ
ค่ะ
เข้าตัวเดียวฮ้วนมันได้อิหยังล่ะ
ให้พ่อโชว์ให้พ่อให้ FC เบิ่งนำ
เดี๋ยวให้พอเพิ่นพิจารณาก่อนบ่มีเพิ่มเติมนะพอเนาะ
บ่บ่
อืมก็เอาแค่นี้เนาะ
เอาส่ำนั้นล่ะเอาส่ำนั้นล่ะ
ครับ
มันก็หลายแหน่ล่ะ
ครับ
อาจารย์ว่าโอ๊ยหลายปานนี้ไผสิซื้อจั่งใดเด้อ้าเพิ่นสิว่าไปอีก
ถ้าแม่นเป็นเลขสูตรมันก็สิหลายจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
อ่ะ
อ้อมันสูตรเดะ
บ่แม่นเลขฝันเนาะ
คันเลขฝันมันก็ตัวเดียวสองตัวนี่ลางเทื่อตีไปเนาะ
ครับ
พ่อ
ครับ
ตีตี
ฝันพ่อฝันบ่บัดนี้
แม่นอยู่
ฝัน
หึ
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันว่าไปไปเห็นเรือนแหมเรือนเรือนเขาเจ้าปลูกปลูกกันปลูกเรียงๆกันนะ
อืม
สอง
เพื่อน
สองหลัง
ฝัน
แฝดจังซี่บ่ครับ
เรือนแฝด
ครับ
สองหลัง
ค่ะ
เรือนเรือนน่ะแต่ว่าหลังต่ำหลังหนึ่งสูงแต่ว่าเป็นแฝดอยู่เราเหลียวเบิ่งอยู่ที่มันแต่ว่าบ่ทันแอ้ม
อืม ค่ะ
มุงไว้ซื่อ
อันนี้คือฝัน
ฝัน
เฮ้ยบ่แม่น
ฝันเห็นเฮือนแฝด
แล้วก็ เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกฝันว่าไปขี่เรือไปขี่เรือแล้วเขาซุกออกแหมไปขึ้นขี่แล้วเขามันซุกออกว่าซั่นฮ้วยไม้พายบ่มีกูสิเอาหยังน้อพายว่าซั่นว่าคิดว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ความฝันนะครับเนาะ
มันเลยเอามือบัดนี้เอามือกวักเข้าฝั่งว่าซั่น
อ๋อ เอามือวิดเอาบ่
เอามือกวักกวักกวักสิมันน่ะ
เออ
ก็
เข้าฝั่ง
เอา
ฮอดฟังอยู่แม่นบ่เอ้าแสดงว่าจะมีโชคตัว
ฮอดฝั่งอยู่
หมายความ
พ่อ
เลขเลขที่เข้าเดะ
ว่าเอาเอาเอามือพายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลขนี่มันสิติดอยู่ซุมซุมห้าซุมหกหั้นล่ะ
ครับ
เลขคันฝันเห็น
พอใช่เพิ่นก็ฝันมั่นใจ
เห็นเรือเห็นเรือนนี่เป็นแน่นอน
ค่ะ
เป็นห้าเป็นหกโลด
ครับ
ความฝันหวา
เป็นความฝันพ่อชัยนะคะ
แต่ว่าเลขมันตรงอยู่หั้นมันก็มีมันมีหกอยู่เนาะ
นี่ครับ มีมีเก้าหกแปดหกครับ
อ่ามันมี แต่ว่าคิดว่าตัวนี้ล่ะนี่
ศูนย์หก
ตัววงนี่
ครับหนึ่งศูนย์หกเนี่ยครับ
คิดว่าตัว นี่ล่ะคิดว่าตัวนี้ล่ะ
อืมครับ
เลข
ตัวนี้ป่ะพ่อ
คิดว่ามันตัวนี้ล่ะเดี๋ยวนี้มัน
อืม
อ่ะผู้ได้ทุนหน่อยกะ
เจ้าของก็คันเขาซุกเรือออกก็จากศีลศูนย์จักหน่อยแม่นก็สิว่านี่มันสิเป็น
ครับ
ค่ะ
ศูนย์บ่ เอาว่าซั่นคิดอยู่
ตรงเด็กเด่นพอดีพอ
มันตรงเลขเด่นพอดีนะแต่ว่าสาคันสามตัวเราได้อยากมานำกันเดะ
เด่นศูนย์อีหก ครับ
ค่ะ
คันมันเป็นสามตัวมันเคยแตกสามบ่อันสามตัวลักษณะนี้นะ
มันเคยแตกนะพอเนาะ ครับ
มันหั้นตัวหนึ่งบ่เข้าแต่ว่าสองตัวมันเข้าสองตัวจั่งซี้นะมันสิบันไปตัวจั่งซั้นน่ะ
อ๋อ อืมครับครับ
ค่ะ มันเคยแตกสามตัวเนาะพ่อ
มันก็ มันเฮ็ดได้จั่งซั้นเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดมันได้มาก็
ค่ะ
ได้เฮ็ดมาจั่งซั้นมันก็ต้องได้เอาออกไปจั่งซั้น
ความฝันพอใช่ว่าซิมีศูนย์พ่อวงกลมหายสามตัวนี่จะเป็นหนึ่งศูนย์หกพี่น้อง นี่จะเป็นเลขบนนะคะ
อืม
สองตัวบนนี่สิเน้นไปที่ศูนย์หกเนาะพ่อเนาะ
บน ล่างก็โอกาสหลายเดะ
อ่
ครับ
ล่างโอกาสหลายขนาด
า
นี่
ศูนย์
สี่สี่
บอกครับ
สามกับหนึ่งสี่จะ
สี่คู่น่ะ
ศูนย์
เป็น
แล้วบ่ได้
สาม
ตัวเน้น
กลับพร้อม
หนึ่งสี่
มันมีมันมีสองตัวนี่ล่ะที่เล่นอยู่ตัวนี้มันมันอาจตัวนี้มันอาจจะมาขึ้นบนก็ได้ตัวตัวหนึ่งสามแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสามที่มาขึ้นเขาตัวนี้เขาก็จักเรา
ครับ
มันหั้นไปโทมกันนะเฮ็ดออกมา
แสดงว่าให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมครับพอให้กันไว้เลยเนี่ย
ตัวตัว ตัวนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสามนี่ครับ
แสดงว่าหมดเท่านี้เนาะ
หมดหมดเท่านั้นล่ะ
อ่ะให้พ่อโชว์ให้ FC เบิ่งหน่อย
หมดเท่านั้นหมดเท่านั้น เยอะแยะจักหน่อยเลือกเลือกซื้อเอา
ครับ มักตัวใดก็คอยจัดนะพอเนาะ
อืมเอา
อ่ะเป็นตัวเลข
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
แนวทางของพ่อชัยหรือว่าอาจารย์ชัยนะครับ แถวบ้านเนี่ยเรียกอาจารย์นะครับเดี๋ยวเพิ่นให้แม่นนะครับ
อืมเขาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
วันนี้ให้เป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์ดัง
พากันอาจารย์อยู่ บ่เป็นอาจารย์
ครับ
เด้อ
จมบ่แม่นอาจมดอกอาจารย์อยู่
อาจมให้อาจารย์มาติ
แต่ว่าเขาเอิ้นเฒ่าพ่อนั่นนั่นล่ะอาจมว่าซั่นเขาเอิ้นเด็กน้อยเขาเอิ้นอาจมว่าซั่นเขาตู้โหแหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตามนี้เด้อพี่น้องนะคะ
เบิ่งเบิ่งไปตามนี้ล่ะ
ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้ชอบตัวใดก็จัดขัดกระพานเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
อืม
ถือว่าพอใช่เป็นไฮโค้งสุดท้ายนะครับเนี่ยให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเลยแนวทาง
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่
3 ตัวจะมี 3 ชุดนะครับแต่
25 แล้วมื้อนี้เนาะ
ครับ แต่ที่ผ่านมานะครับ เลขของพ่อชัยนะครับ 3 ตัวเคยแตก 3 ตัวมาหลายงวดติดนะครับ
มันมันมันเข้าดีเดะอันสามตัวงวดนี้แต่ว่ามันมัน
จะมี ครับ 731 437
ว่างวดนี้มันสิไปจั่งใดเราก็บ่รู้จักเนาะ
ครับ แต่คุณพ่อวงกลมให้คือ 106 นะครับอ่ะ
คันเฮาบ่มานี่มันจะหลอยเขาเพราะฉะนั้นเฮาต้อง
มันมันอยากเป็นมันละลักษณะ
ครับ
มา แม่นอยู่บ่พ่อ
มันจะเป็นเป็นลักษณะนั้นล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือห้ามพลาดทุกงวดนะคะ
เพราะมันตรงๆคักๆอือว่าสิเอาคักๆบาด
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ซื้อคักก็มีลางเทื่อ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
อา
อ่ะขอบคุณคุณพ่อชัยนะครับ หรือว่าอาจารย์ชัยนะครับ ที่ชาวบ้านเพิ่นเรียกอาจารย์ชัยนะครับ ก็ขอให้โชคดีเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ
ก็เขียนไว้เนาะมันแม่นหมดนั่นแต่ว่ามันจักมันจักสิเดิน บ่เดิน
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการ
สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC
เอ่อ
ติดตามนะครับเป็นแนวทาง
สุกๆมันๆสุกูสุกคนนะคะย้ำนะคะ
ตัวเลขโชคลาภของ
เป็นเพียง
ทาง
ใจ
แนวทางก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม
แนวทางแนวทาง
นะครับ
ก็คือพ่อก็บอกแล้วนะคะบ่รู้ตัวออก แต่ว่าคันว่าให้เฮ็ดให้เบิ่งนี่เฮ็ดได้อยู่
ให้เฮ็ดได้มันก็
ค่ะ แล้วก็ถามว่าชอบตัวใดก็ตอบได้อยู่เนาะพ่อเนาะส่วนว่า
นั่นเนาะ
FC สิมักสิชอบตัวใดก็ให้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะคะ ในดุลพินิจของท่านนะคะ ของแต่ละคนนะคะเนาะพ่อเนาะ
อือแม่น
ก็เอาตามนี้นะคะอ่าขอบคุณคุณพ่อหลาย
อืมสี่
ๆ ค่ะสวัสดีค่ะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ